ได้พูด คุยกับพวกเราเรื่องความมีน้ำใจใช่ไหมลูก บอกว่า พอพูดเสร็จแม่ครูก็ขี่รถรอบโรงเรียนดูว่านักเรียน มีน้ำใจในการดูแลรักษาความสะอาดของโรงเรียนไหม ก็คือไม่ทำเวรเลย นะ ที่จริงเห็นนักเรียนทำนะลูกนะ นักเรียนทำอ่ะนักเรียนทำแค่ จริงๆอ่ะ นะคะเราทำหน้าที่ของเราก่อนแล้วเราก็รีบไปแต่งตัวแต่ส่วนใหญ่เวลาหนึ่งชั่วโมงเนี่ยนะคะพวกเราจะใช้เวลาไม่ค่อยเป็น นะคะใช้เวลาไม่ค่อยเป็นก็คือจะใช้เวลาเพื่อตัวเอง ส่วนมากนี่ นะโดยเลยไม่ได้นึกถึงประโยชน์ของส่วนรวม นะคิดแต่เรื่องตัวเองเป็นใหญ่ นะคะไม่ค่อยนึกว่าเอ๊ะฉันรีบยังเกิดขึ้นน้อยมากนะลูกนะ นะถ้าคนที่ ดี นะคะเขาจะต้องนึกถึงส่วนรวมก่อน นะคะนึกถึงส่วนรวมนึกถึงอ่า ประโยชน์ที่เราอยู่เราใช้ร่วมกันก่อนว่าเอ๊ะโรงเรียนของเราเป็นยังไงบ้านของเราจะเป็นยังไง ไม่ได้คิดถึงว่าเออตัวฉันจะเป็นยังไงฉันจะต้อง อ่ะได้ก่อนฉันจะต้อง มีก่อนเนี่ยจะคิดไว้ก่อนอย่างนี้เป็นเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะลูกเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะนั้นเราคิดอะไรก็ตามเราต้องคิดถึงประโยชน์ของ ส่วนรวมนะสถานที่เราอยู่เราใช้ร่วมกันก่อน นะก่อนนะ นะคะ จะไปไหนก็ยังไม่คิดจะไปเลยเราต้องห่วงส่วนรวมก็ห่วงนักเรียนห่วงโรงเรียนก่อนเนี่ยนะคะเพราะนั้นพวกเราก็เช่นเดียวกันนะคะ อ่ะมีการเข้าออกเยอะแต่ว่า พวกเราโชคดีตรงที่เราพวกเราออกกำลังกายนะลูกเรามีภูมิต้านทาน นะเรามีภูมิต้านทานที่ดีเราก็ไม่ถึง สองพันเก้าร้อย สักที นะ เราก็ได้แค่สัก สองพัน หรือไม่ถึง สองพัน นะ เพราะเรามีภูมิต้านทานนะคะแต่ก็ยังมีหลายคนที่ที่หลบๆอยู่อันนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวจัดการเป็นรายบุคคลไป